สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้วันพุธสีเขียวค่ะ หน่อยทำ คลิปในวันนี้เนี่ย ไม่รู้คิดยังไงอยากเอาไพ่สุขีมาเปิดนะคะ สุขีสีเขียวพุธสีเขียวนะคะ ผู้มีความสุขนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ อันนี้เจ้าของคนที่ผลิตไพ่นะคะ อยู่สังกัดเดียวกันกับไพ่ ยานโลกนะคะ ผู้ผลิตผู้สร้างคือคนเดียวกัน นะคะ ทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวหน่อยวางไพ่สุขีไว้นี่ดีกว่า เรามาให้ไพ่บอกเล่าเนาะอ่านไปแล้วก็ อ่านตามความรู้สึกอ่านตามเซนส์สัญชาตญาณอ่านตามหน้าไพ่นะคะ สื่อสารออกมานะคะ โดยที่นะคะก็ต้องขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา มีสิ่งใดที่อยากจะให้อ่ะออกมาละหน่อยบอกกล่าวนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะขอให้มาบอกมากล่าวทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ทุก ใบแรกที่เด้งออกมา การสร้างบุญทุกคน แล้วก็มันใกล้กับวันพระใหญ่เลยอะนะคะ วันที่ 10 ก็วันอาสาฬเนาะวันที่ 11 ก็วันเข้าพรรษานะคะ เหมือนกับให้ไพ่บอกเล่าเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลนะคะ มาบอกว่าหากใครนะคะยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เลยก็คือการสร้างบุญนะคะ แล้วการสร้างบุญเนี่ยมันก็ทำได้หลายแบบเนาะบางคนก็ชอบที่จะเดินทางไปสักการะบูชา เติมน้ำมันตะเกียง ไป ขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามสถานที่ต่างๆ บางคนก็อาจจะเดินทางไปมีแพลนเดินทาง ไหว้พระเก้าวัดเนาะเพราะว่าบางพื้นที่บางที่ทำงานก็อาจจะหยุดยาวเนาะ10 11 12 13 อะไรประมาณนี้นะคะ หยุดยาวยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนมีความสุขนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขนะคะ สุขีเหมือนชื่อกล่องของไพ่ของสำรับนี้นะคะ แล้วก็อ่ะส่วนบางคนที่บอกว่าไม่ชอบการเดินทางพลุกพล่านนะคะ ชอบอยู่กับพื้นที่นะคะ ก็อาจจะสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ ถือศีลนะคะ ปฏิบัติธรรมอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ สวดมนต์3วันนะคะ อาจจะทานเจ ทานมังนะคะ ลดละเลิกสัตว์ เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทานวีแกนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับเวลาเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีอะค่ะเพื่อนๆ ในการที่จะสร้างสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆ ทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ การสร้างบุญคือเกิดจากเจตนาภายใน จากจิตสำนึกจากพลังภายในของตัวเรา แค่เรามีความคิดอยากที่จะสร้างบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำบุญด้วยปัจจัยก็ดี หรือการปฏิบัตินะคะ ด้วยกำลังแรงกายของเราก็ดี หรือบางคนบอกว่าสิ่งดีๆ แค่ ทำอาหารนะคะหรือพาพ่อแม่นะคะพระอรหันต์ของบ้านเนี่ยนะคะไปทานอาหารด้วยกันนะคะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะคะเติมพลังบวกให้กับบิดามารดาพ่อแม่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญมหาศาลแล้วนะคะทุกคน การทำบุญไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนไกลค่ะแค่เรามีความคิดอยากที่จะทำดีคิดดีทำดีเนี่ยก็ได้บุญแล้วนะคะเด้งออกมา เข้ากับวันพระเลยนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกยังไงอีกนะคะท่านบอกว่านะ ไม่ว่าคุณนะคะจะทำแบบไหนการสร้างบุญสร้างบารมีการคิดดีทำดีปฏิบัติดีนั้นมันก็มีทั้งคนที่มองเรา ว่า ทำดีเอาหน้า ทำดีสร้างภาพทำดีเพื่อหวังผล ทำดีเพื่อ ต้องการสิ่งตอบแทนทุกคนคะหน่อยจะบอกอย่างนี้ค่ะ ทุกคนมีอิสรภาพในการที่จะทำ ทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครนะคะแล้วขอให้ทุกคนมั่นใจเพราะถึงแม้จะมีคนบอกว่าเราสร้างภาพถึงแม้จะบอกว่าเราทำเพื่อหวังผล แต่คุณเชื่อไหมคนที่ได้แต่พูดแต่ไม่ทำเนี่ย มันไม่ได้อะไรเลยนะคะ การที่เราทำดีเพราะเรามั่นใจในตัวเองเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันจะเกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองหรือบางทีมันอาจจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นๆรอบข้างมากมายก็ได้เพราะการที่เรานะคะทำบุญนะคะโดยการที่อาจจะบริจาคช่วยสร้างช่วยบำรุงหรือแม้แต่กระทั่งการปฏิบัติเนี่ยนะคะคุณเชื่อไหมว่ามันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าการทำนุบำรุงเนาะสืบสานสานต่อวัฒนธรรมนะคะประเพณีสิ่งดีๆที่เขามีมาแต่ช้านานนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เราได้ทำบุญการทำสิ่งต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการฝึกการละวางฝึกการปลงฝึกการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝึกการเสียสละนะคะปล่อยวางนะคะไม่ยึดติด นะคะเพราะมันจะทำให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้มันจะมีความอิสระมากยิ่งขึ้นหรือแม้แต่กระทั่ง ไพ่ใบนี้อิสระนะคะเป็นโซ่ที่ผูกเนี่ยมันขาดออกมันเป็นในเรื่องของอะไรบางคนนะคะ หน่อยว่า บางคนเนี่ยนะคะความทุกข์อย่างหนึ่งที่ได้พบเจอในชีวิตก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกปล่อยวาง ฝึกเสียสละนะคะฝึกการปล่อยวางการไม่ยึดติดเนี่ยสิ่งต่างๆคุณเชื่อไหมคุณจะสามารถที่จะพาตัวเองนะคะเป็นอิสระจากสิ่งที่มันพันธนาการคุณไว้เพราะบางคนเนี่ย อาจจะเสียใจ อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ครอบครัว พี่น้อง สังคม กัลยาณมิตร อาจจะเคยโดนหักหลัง เคยมีการปะทะคารม เคยมีการฟาดฟันเชือดเฉือนกันไปมานะคะ สิ่งหนึ่งเลยก็คือมันคือการยึดมั่นถือมั่นเนาะ มันคือการต่างฝ่ายต่างเอาชนะ หากคุณรู้จักการเสียสละปล่อยวาง ไม่ยึดติดนะคะ วาง อัตตาตัวตนนะคะ สิ่งต่างๆลงเนี่ย คุณจะสามารถปลดพันธนาการทุกอย่าง ทำให้คุณได้มีความเบา มีความสบาย มีความโปร่ง มีความโล่งมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะพบเจอเรื่องอะไร นะคะ หลังจากนี้คุณก็สามารถที่จะเผชิญกับมันได้อย่างเบาอย่างสบาย เหมือนคนที่พร้อมตั้งรับอยู่เสมอค่ะ นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่นะคะให้ไพ่บอกเล่าไพ่สุขีเขาอยากจะมาบอกนะคะ แล้วข้างล่างหน่อยก็ขอตอนที่หน่อยสับอะค่ะหน่อยก็ถามว่าถ้าสมมุติว่าทำอย่างที่พูดมาทำอย่างที่ไพ่บอกเล่าแนะนำมาแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะหน่อยก็ขอผลลัพธ์ข้างล่างนะคะ3ใบแล้วก็มีใบสุดท้ายก็คือเทวดาคืออย่างนี้ค่ะหน่อยจะบอกว่าหน่อยขอพูดไพ่ใบนี้ก่อน2อันก่อนที่จะไปไพ่ผลสรุปนะคะ บางคนเนี่ย คิดดีทำดีปฏิบัติดีได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆได้เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆในการที่เขาอยากที่จะเริ่มต้นมั่นใจในการที่จะเดินมาในเส้นทางสายที่คุณเป็นเนี่ยคุณเชื่อไหมบุญกุศลที่คุณทำมานะคะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่อาจจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญอาจจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะกลายเป็นคนที่ได้รับความเคารพนับหน้าถือตาซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ต้องการนะคะแต่เมื่อถึงจังหวะเวลาที่แสงออร่านะคะบุญบารมีของคุณบังเกิดแสงออร่านั้นก็จะเปล่งประกายออกไปถึงแม้จะอยู่ในที่มืดมิดถึงแม้คุณจะหลบซ่อนไม่อยากให้ใครรับรู้มากแค่ไหนบุญวาสนาบารมีแสงออร่าที่เปล่งประกายออกมาจากคุณยังไงก็จะดึงดูดให้คนเข้าหามันอาจจะเป็นภารกิจอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะถูกกำหนดมาเพื่อให้มาเป็นผู้ได้ค้นพบ เส้นทางค้นพบการปฏิบัติค้นพบการใช้ชีวิตที่มันอาจจะผ่านการยากลำบากผ่านบททดสอบผ่านอะไรมามากมายแล้วคุณสามารถที่จะกลั่นกรองนะคะตกตะกอนได้เป็นคัมภีร์ประจำตัวคุณเนี่ยนะคะภารกิจของคุณมันอาจจะเป็นการที่จะต้องนำเอาองค์ความรู้นั้นประสบการณ์ที่คุณได้เรียนรู้มาจากชีวิตจริงของคุณเนี่ยได้มาบอกกล่าวสื่อสารให้กับคนอื่นๆซึ่งหน่อยคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้านะคะให้กับคนอื่นๆที่เขามองเห็นความสำเร็จของคุณที่เขาได้เห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะชีวิตของคุณมีความสุขมีความสบายใจ มีความสงบแบบอิ่มเอมนะคะต้องทำอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูข้างล่างผลลัพธ์นะคะหรือว่าสิ่งที่ให้ไพ่บอกเล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะจากสิ่งที่คุณได้เริ่มมาในเส้นทางแห่งการรู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดการสร้างบุญการมั่นใจในคุณความดีการมีจุดยืนเป็นของตัวเองและสามารถที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการทางความคิดจิตใจที่คุณเคยผูกมันเอาไว้ด้วยตัวเองเนี่ยเมื่อหลุดพ้นออกมาแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับเลยคือชีวิตของคุณหลังจากนี้อะค่ะ หน่อยว่ามันจะพุ่งทะยานไปได้อีกไกลบางคนอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่เปิดช่องเป็นคนใช้วาทศิลป์คำพูดนะคะหรือว่าใช้สื่อออนไลน์ในการสร้างตัวตนหน่อยคิดว่าคุณจะไปได้ไกลมากๆไปแบบพุ่งทะยานและที่สำคัญบางคนอาจจะมี plan นะคะ เดินทางไปต่างประเทศมี plan ท่องเที่ยวหรือมี plan นะคะที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวนะคะ คือมันเป็นอะไรที่มันโยงเข้าหากันได้เลยเนาะอันเนี้ยมันคือความสุขที่คุณจะสามารถเก็บเกี่ยวมันได้ในทุกๆวินาทีและสิ่งเหล่านี้มันเหมือนจะเป็นตัวผลักดันเป็นกองหนุนสำคัญนะคะการที่คุณได้พักผ่อนกับกัลยาณมิตรกับกลุ่มคนที่มีความคิดมีความศรัทธามีความตั้งมั่นอย่างคุณนะคะคุณก็จะพบแต่ความสุขนะคะมันเป็นเหมือนกับน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตนะคะทุกคนแล้วยิ่งเรามีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดีมีสังคมที่ดีแล้วมีความสุขในใจคุณเชื่อไหมว่าทั้งบุญกุศลทั้งความสุขภายในใจทั้ง energy ของตัวคุณเนี่ยมันจะเสริมกันและทำให้คุณนะคะสามารถพุ่งทะยานไปได้ไกลในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนา นะคะเพราะหน่อยเชื่อแน่ว่ากว่าคุณจะมาเป็นคุณทุกวันเนี่ยคุณตกตะกอนและคุณตกตะกอนแล้วก็กลั่นกรองอะไรมาเยอะอะไรไม่ดีตัดออกนะคะอะไรดีก็เก็บเอาไว้นะคะเหมือนกับคุณมีหีบนะคะคลังสมบัติที่มันเต็มไปด้วยสิ่งที่มันมีคุณค่านะคะ จะหยิบเอาออกมาใช้จะหยิบออกมาจับออกมาทำให้เกิดประโยชน์ตอนไหนก็ได้นะคะคุณมีเหมือนกับ background คุณมีเหมือนกับสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าบุญกุศลที่หนุนนำอยู่ข้างหลังอะค่ะเหมือนกับ คุณเห็นอันนี้ไหมคุณมีปีกคุณมีปีกเป็นของตัวเองเกิดจากการสะสมบุญวาสนาบารมีการคิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเพียรทำมาแล้วคุณก็มีนะคะยานพาหนะเครื่องบินที่เป็นอะไรที่เร็วที่สุดใช่ไหมคะมีเครื่องบินรถเรือสิ่งที่เร็วที่สุดก็คือเครื่องบินนะคะ มีทั้งปีกของตัวเองมีทั้งเครื่องบินที่เป็นยานพาหนะที่เร็วที่สุดไม่พอคุณยังมีแรงหนุนสำคัญจากเทพเทวดาเทพารักษ์ที่คุณคอยสร้างบุญสร้างบารมีอุทิศถวายให้กับท่านอยู่เรื่อยๆเป็นเนืองนิดเนี่ยทั้งปีกของคุณทั้งบุญกุศลของคุณเองทั้งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเกื้อหนุนกันนะคะ เห็นไพ่ใบนี้นะคะโอ้ไพ่ดีทั้งนั้นเลยเนาะ เพื่อนๆคะจริงๆหน่อยจะบอกว่าไพ่สำรับเนี่ยมันมีทั้งไพ่ที่ดีและไม่ดีแต่ว่าที่เราเปิดมามีไพ่ไม่ดีใบเดียวคือการปะทะ นอกนั้นดีหมดเลยเอาเป็นว่านะคะคุณเนี่ยหน่อยเชื่อแน่ว่าพื้นฐานของคนที่คิดดีทำดีเนี่ยพื้นฐานคือคนที่มีความกตัญญูกตเวทีคนที่มีพื้นฐานที่ดีนะคะย่อมคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันก็จะปรากฏ เมื่อมันถึงเวลาที่ทุกอย่างมัน พร้อมแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะปะทุออกมานะคะปะทุออกมาจนบางทีคุณอาจจะไม่คาดคิดว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าเราจะสามารถทำสิ่งต่างๆมาได้ผ่านเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้ มากมายขนาดนี้ นะคะเอาเป็นว่านะคะวันพุธศุกร์วันพุธสีเขียววันนี้ไพ่สุขีไพ่ผู้มีความสุขนะคะมาบอกมากล่าวนะคะโดย หน่อยก็อ่านไปตามหน้าไพ่เนาะทุกคนนะคะเอาเป็นว่าใครที่ ฟังมาแล้วมีความอิ่มเอมใจมีความสุขมีแพลนจะไปสร้างบุญนะคะทำสิ่งดีๆก็ขอให้บุญกุศลนั้นเกื้อหนุนนะคะให้คุณนะคะพุ่งทะยานไปได้ไกลได้พบเจอสังคมที่ดีและที่สำคัญมีความสุขในทุกๆวันนะคะขอให้น้อมรับพลังงานดีๆแล้วพิมพ์คำว่า สร้างบุญบารมีแล้วกันเนาะนะคะเพราะว่ามันเด้งออกมาใบแรกเลยนะคะขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคนคิดดีทำดีปฏิบัติดีได้ดีแน่นอนค่ะทฤษฎีนี้ก็ยังคง เป็นอยู่เสมอ บางคนก็ว่าเออทำไมเปิดออกมาได้แต่ไพ่ดีๆมันก็มีทั้งดีและไม่ดีละค่ะแต่บางทีเนี่ยพลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ อันนี้ดีเนาะคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในจุดเห็นไหมไม่ดีอยู่ในจุดที่บุญบารมี มันเอ่อล้นแล้วอะค่ะนะคะพอเอ่อล้นแล้วอะมันก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะก่อนที่หน่อยจะเปิดหน่อยก็บอกว่าขอให้ดึงดูดคนที่มีพลังงานขอให้ดึงดูดให้คนที่มีเรื่องราวใกล้เคียงกับสิ่งที่หน่อยจะเปิดเนี่ยเข้ามาได้รับชมรับฟังไพ่สวยเนาะนะคะชนะมาร นะคะเอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคนโอเคค่ะหน่อยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย